สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พบกับผมบ่าวเนม เกษตรวันหยดคือเก่าครับ มื้อนี้สิมาชมต้นมัน อันนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วครับ ครบปีพอดีครับตัวนี้ นี่มันตัวนี้ก็เป็นแปลงทดลองครับ เป็นมันน้ำหยด อันนี้ผมปลูกระยะแถวนี่เมตร 20 ครับ ส่วนระยะต้นนี่ 80 เซนครับ ตัวนี้ผมสิวัดปลูก ตัวนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ ทดลองของผม ระยะต้นนี่ 80 เซนครับ ส่วนระยะแถวเมตร 20 ต้นก็ผมสูง 165 ครับ นี่ครับ มือของผมก็เป็น 115 ไปกับ 2 เมตร เบิ่งต้นมันครับ สูงบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้มันงำต้นไม้ครับ มันก็เลยแบบแตกแขนงแตกงาในจักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ มันบ่งำ นี่ครับ ตัวนี้เป็นระยองซีครับ มีผลมานำ พวกนี้เป็น 72 กับ 81 ครับ แต่ส่วนมากจะเป็น 72 ครับ เพราะว่า 81 หัวเขาสิตู้สิสั้น แต่ผมเวลาถอน ผมเอาไปปลูกมันระยะสั้นแล้ว หัวก็ใหญ่อยู่ครับ แต่เวลาถอน มันสิขาดเหง้าขาดหัวครับ ผมเลยนิยมเป็น 72 ขั้วเหง้าสิแน่นครับ ดินตัวนี้แข็งจักหน่อยครับ เพราะเป็นดินก้นบ่อก้นสระครับ ดินก้นสระ สระอีกฝั่งหนึ่งครับ ขุดมาถม นี่ผมปลูกครั้งแรกครับ ปลูกครั้งแรก ผมบ่ได้ใส่เคมีฮองพื้นครับ ใส่แค่ขี้งัวครับ ปุ๋ยคอกฮองพื้น แปลงนี้ก็พื้นที่ 3 งานครับ ผมใส่ขี้งัวไป 100 กระสอบครับ บ่ได้ลงทุนครับตัวนี้ ใส่ขี้งัวที่มีในคอกครับ ก็ลงทุนแค่สายน้ำหยดครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ต้นก็ตาถี่สุดยอดเลยครับ ตั้งแต่เหง้านี่ เบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ ตั้งแต่เหง้ามาฮอดปลายเลยครับ ตาสิบ่มีห่างครับ สิถี่ทุกระยะการเจริญเติบโตครับ จนฮอดปลายครับ ก็แสดงว่าสิบ่มีการขึ้นต้นครับ คันตาถี่จั่งซี้ก็สิลงหัวครับ ก็คือสิเลี้ยงต้นกับหัวไปพร้อมกันครับ ทุกระยะการเจริญเติบโตแต่ละมื้อแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนครับ อันนี้ผมก็สิตัดต้นออก ผมก็สิคัดต้นงามๆไว้ปลูก เพื่อเก็บพันธุ์รอบต่อไปครับ แต่รอบหน้าผมบ่ทันแน่ใจว่าผมสิปลูกระยะเท่าใด เพราะว่าผมสิลองเบิ่ง 80 เซนครับ ว่าผลผลิตสิเป็นแบบใด เพราะว่าดินสิแข็งแหน่จักหน่อยครับ บ่ทันฮู้ว่าหัวสิใหญ่บ่ เพราะว่าดินถือว่าแบบแข็งสุดยอดเลยครับ เพราะว่าเป็นดินก้นบ่อออกเหนียวออกดินหินเลยครับ นี่มีหิน แข็งครับ ก้นหัวเบิ่งบ่ได้ครับ แข็ง แต่โยกมันก็ขยับแน่อยู่ครับ เดี๋ยวผมกดๆหัวให้เบิ่งจักหน่อยครับ ตัวนี้คือกับมันปลูกกลับหัว หมู อ่ะ นี่นะ เบิ่งครับพี่น้องครับ ดิน อู้ ถืกหัวมันครับ ดินแบบ ผมว่าสิได้เบิ่งมันออกหัวนี่ อันนี้หัวข้างเทิงครับ ผมว่าบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเนาะ เพราะดินแข็งแฮง เดี๋ยวก็ผมสิถอนแล้วบ่จักมื้อนะครับ เดี๋ยวไว้มาชมพร้อมกันครับ ตอนนี้ชมต้นไว้ก่อนครับ แต่ฝั่งพุ้นสิมีเน่าแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องที่เสีย เพราะว่าช่วงอายุได้ประมาณ 6-7 เดือนฝนเริ่มตก 7-8 เดือนนะครับ ฝนตก มาช่วงโนรูเมื่อกี้ครับ ตกแบบสะสมกันหลายมื้อแฮง ก็เลยเฮ็ดให้ดินนาหนุนขึ้นมาครับ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้แถวนี้เน่าครับ นี่ก็เน่าไปหลายอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 20 30 40 50 ประมาณ 50 เกือบ 60 เหง้าพุ้นละครับ นี่ช่วงที่เน่าก็สิลงแต่ข้างใน คันเบิ่งลักษณะใบคือสิบ่เน่าครับ ต้นเน่าก็ผมก็เอาต้นคือเก่าครับ เพราะว่าต้นพันธุ์บ่พอปลูกครับ แต่ในส่วนของแปลงทดลองตัวนี้ก็ผมก็สิคัดเอาตัวต้นฟางที่มันทนบ่เน่าครับ ทนน้ำ สิบ่มีเชื้อ ครับผม เป็นไงครับพี่น้อง นี่ดินก้นบ่อเลยครับนี่ นี่ดินก้นบ่อ ต้นปีหนึ่งเต็มครับ มันก็สิมีแบบ มันก็สิงามบ่ค่อยเสมอปานใดครับก็มีช่วงกลางๆมันก็บ่ค่อยงามปานใดแต่มันก็ถือว่างามอยู่เพราะว่าเป็นดินก้นสระเลยครับ ดินใหม่เลย เพราะว่าบ่แม่นดินลอกหน้าดินเนาะดินลอกหน้าดินสิมีพวกฝุ่นพวกตอเฟืองตอหยังเศษอะไรมันสิมีปุ๋ยในตัวนี้เป็นก้นบ่อเป็นดินข้างล่างก็สิบ่ค่อยมีธาตุอาหารปานใดเดี๋ยวเอาเสนียนครับพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสิมากลหัวให้เบิ่งครับว่าระยะห่าง 80 เซนนี่สิเหมาะสมบ่สิได้หลายหรือได้น้อยหรือหัวสิใหญ่สมต้นครับที่ว่าตาที่สิหัวใหญ่แน่นอนนี่ว่าสิเป็นจังไดครับใหญ่สมคำคุยว่าตาที่หัวใหญ่บ่ตาห่างมันขึ้นต้นบ่ครับ ครับผมฝากติดตามช่องบ่าวเนม เกษตรวันหยดไว้นะครับ เดี๋ยวพอมา EP หน้าครับเดี๋ยว EP ต่อไปสีมากลหัวโตตามงานแปลงทดลองน้ำหยด ว่าหัวสิใหญ่ส่ำใดครับ ครับผมพอมาคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อันนี้เอาไหมเนี่ย
ไหนมันเป็นแบบไหนเอาเหมือนกันแล้ว